อืม ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่
ก็คงจะหนีกันไปหมดแล้วล่ะ
แต่ว่านะ ปีศาจที่เล่นงานเราเนี่ย อาจจะยังดักเราอยู่ก็ได้นะ ระวังตัวด้วยล่ะ เออ เป็นไงบ้าง อยู่ที่นี่สบายดีไหมล่ะ ไม่รู้สิสสบายแหละมั้งครับ เออเอออาจจะเพราะมียานอยู่กับตัว นี่ลุง ลุงเป็นนักทำนายใช่ไหม ใช่ ทำไมอ่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน วันหนึ่งข้านอนอยู่ ในหัวข้า ข้าเห็นภาพทุกอย่าง ไม่ว่าจะในอดีต หรือในอนาคตข้างหน้า แล้วเอ่อทำนายถูกบ้างไหมอ่ะ หนึ่งพันครั้งน่ะ จริงดิ จริง
เรียบร้อย ข้าเก็บของเสร็จแล้ว มีทรัพยากร เสบียง และอาวุธด้วยนะ
หน้าไม้อย่างนั้นเหรอ ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ แต่ก็น่าจะพอใช้ได้นะ ข้าว่า เรารีบไปกันเถอะ
นั่นสินะ ไปกันเร็ว
ข้ารู้สึกแปลกๆ
อะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
เคน เคน เดี๋ยว อย่าทำงี้สิเคน
เอาละจับให้แน่นนะผมจะซิ่งแล้ว พร้อมเสมอ
อะไรนะ เฮ้ย เจ้าบ้า อย่านะ ข้ายังไม่อยากตาย ตายยังไงก็ได้ แต่ไม่ใช่แบบนี้
ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ปลอดภัย แต่ว่า ซันจิน่ะสสสลบไปแล้วล่ะ เอาไง เราจะไปไหนต่อ เคนเดี๋ยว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 เอ่อไปที่หมู่บ้าน เออทำไมอะมีอะไรอะนั่นมันบ้านฉันเองอะ ฉันอยากจะลองหาอะไรสักหน่อย เออ ลุงเขาหาอะไรเหรอครับ เออคุณซันจิ
เหมือนว่าเจ้านั่นจะหาหนังสือเกี่ยวกับมิติ Deep Dark น่ะ
มิติอะไรเหรอครับ
เป็นมิติที่ว่ากันว่าถ้าเกิดได้เข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยนะ แต่ยังไงซะเรื่องนี้ข้าก็ได้ยินมาจากคนแถวนี้ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
จริงแท้แน่นอนเลยล่ะ เพราะมันจะเป็นประตูมิติที่จะนำพาไปหากะโหลกมรณะนั่นน่ะ แล้วเป็นยังไงครับ หาเจอแล้วล่ะ ดีฟดาร์กน่าจะเป็นสถานที่ที่กะโหลกหลับไหลอยู่ แล้วแน่นอนว่าการเข้าไปนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย วิธีที่จะเข้าไปได้นั้น พวกเจ้าจะต้องฆ่าวอร์เดน สิ่งมีชีวิตในถ้ำมรณะสักก่อน วอร์เดนเหรอ
สัตว์ประหลาดที่ออกล่าโดยการฟังเสียงน่ะ
หลังจากที่ฆ่าวอร์เดนได้ เจ้าจะต้องนำวิญญาณวอร์เดนมาเปิดประตูมิติ แล้วก็เข้าไปทำลายกะโหลกซะ
แต่ว่ามันจะเข้าไปปุ๊บแล้วเจอกะโหลกเลยเหรอ
พวกเจ้าจะต้องหามัน จากที่นี่ไป บินไปทางตะวันออก แล้วจะเจอถ้ำมรณะ
ว้าวแม่นางคนนั้น
ซันจิ อย่าชนะ โอ้แย่ละ
สวัสดีแม่นาง พอดีว่าแม่นางว่างไหมอะคือว่าข้าอยากจะพาไปร้านอาหารอร่อยอร่อยน่ะ นี่
เฮ้ย แกกล้าดียังไงมายุ่งกับเมียข้า อยากมีเรื่องหรือไง
เออขอโทษจ้า
อะไรวะน่ะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ช่วยข้าด้วย
เฮ้ยกลับมา ผมว่าเราเราเราไปกันสองคนก็ได้มั้ง ปล่อยเขาไว้นี่เถอะ